สวัสดีครับลุงโทนี่อีกเช่นเคยครับวันนี้มีมะม่วงน้ำดอกไม้เกษตรกรตอนนี้ลุงโทนี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับเพราะว่าราคามันตกมากโลละ10 บาท20 บาท30 บาท40 บาทคือมันก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ลูกนะฮะนี่ดูนะครับทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเปรียบเทียบกับขวดน้ำนะคะดูนะฮะ
ว้าว
ลูกใหญ่มากและหวานมากลุงโทนี่ทานมาแล้ว วันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับทั้งหมดเลยวันนี้ลุงโทนี่นะครับให้100กล่อง มะม่วงกล่องสุ่ม5 กิโลครับ อ่ะ ตาช่าง3 ขีดนะครับ ใส่มะม่วงไปอีกนะครับใส่มะม่วงไปอีก นะฮะ นี่ดูนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับลูกใหญ่มากนะฮะ นี่ดูครับเห็นไหมฮะ หวานนะครับหวานมาก มันจะต้อง5 โลกับ3 ขีดครับ อ่ะ นะครับ5 โลกับอีก3 ขีดเพราะว่า3 ขีดมันกล่องนะครับกล่องนี้นะครับ5 กิโล200 บาทมันอาจจะมีลูกที่ไม่สวยนะครับดูผิวนะฮะ มันอาจไม่สวยแค่ภายนอกเท่านั้นเองดูภายในนะครับทุกคน ดูนะฮะ มะม่วงนี้ยังไม่สุกนะครับมันจะสุกอีกประมาณ2 วัน อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วเห็นไหมครับทุกคนดู มันเป็นแค่ผิวภายนอกนะครับมันเป็นแค่ผิวภายนอกนะฮะ นี่ดูครับ มันหวานมาก นี่ยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้ว กล่องตัวนี้ลุงโทนี่บอกเลยครับว่า ขอใส่เข้าไปอีก100เฉพาะกล่องนี้10 บาทกล่องใบนี้ ค่าจัดส่งอีกประมาณมัน5 กิโลอ่ะค่าจัดส่ง80 บาทก็90แล้วอ่ะค่าพลาสติกเทปใสพัน ค่าพนักงานแพ็คกล่อง ก็ประมาณ100อ่ะ เฉพาะค่าจัดส่งนะประมาณ100แต่ลุงโทนี่จัดส่งฟรี200 บาทใครโอนใครดูคลิปนี้ คุณจะได้มะม่วง5 กิโล200 บาทโอนแค่200ไม่มีค่าจัดส่งใส่เงินลงไปอีกทุกกล่องนะครับฟังนะฮะทุกกล่องจะมีเงินอยู่ในนั้น อาจจะ100อาจจะ200บ้างนะครับนี่นะฮะ ดูนะฮะ อาจจะ200บ้างนะครับอาจจะ20 บาทนะครับ ดูนะครับ สิ่งที่โอนมาอาจจะได้คืนนะครับ300บ้างมา20บ้างมา ทุกกล่องมีเงินทุกกล่อง กล่องสุ่มมะม่วง200 บาทมีแค่100กล่อง100ชุดเท่านั้นใครโอนก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลย300 20 60 บาท300ทุกกล่องมีเงินแต่ไปลุ้นเอาเองว่าคุณจะได้เท่าไหร่มะม่วงทั้งหมด มี5 กิโล โอนแค่200 บาทไม่มีเก็บปลายทางใครที่ อยากกินมะม่วงครับ200 บาทตกกิโลละ40แต่คุณได้เงินแต่ได้เท่าไหร่ลุงโทนี่ไม่รู้จะขายมะม่วงอย่างเดียวมันก็กระไรอยู่มันไม่ตื่นเต้นไงครับเอาเงินใส่เข้าไปด้วยครับ200 บาทได้5 กิโลแถมเงินเข้าไปในกล่องทักแชทเพจมาเลยครับทักแชทเพจมาเพจนี้ โอนเลขที่บัญชี เจริญศักดิ์โพสีชัยนะครับเป็นบัญชีลุงโทนี่เองห้ามโอนบัญชีอื่นเด็ดขาด จะต้องโอนบัญชีลุงโทนี่เท่านั้นเจริญศักดิ์โพสีชัยมีแค่100กล่อง ติดต่อเข้ามาในเพจทักแชทเลยครับมะม่วง มะม่วงนะครับ บอกเลยนะครับว่ามะม่วงนี่นะครับ กินมะม่วงได้เงินนะครับดู สวัสดีครับ ผลิตภัณฑ์นาฮินะครับผลิตภัณฑ์นาฮิ6 เม็ดเป็นสมุนไพรทั้งหมดไม่มีผลข้างเคียงไม่มีเอฟเฟกต์6 เม็ด590 บาทจัดส่งฟรีแข็งอึดทนนานใครที่แตกเร็วใช้ครับใครที่ไม่แข็งใช้ครับเสร็จแล้วต่อรอบได้เลยลุงโทนี่รับประกันสั่งเข้ามาในเพจนี้ ชื่อบัญชีเจริญศักดิ์โพสีชัยบัญชีลุงเองโอนได้เลยระวังเพจปลอม ผลิตภัณฑ์นาฮิสมุนไพร1,000,000%ไม่มีผลข้างเคียงครับมีอย.ทุกอย่างถูกกฎหมายเป็นสมุนไพรจัดส่งฟรี590 บาทสวัสดีครับ